สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วขาวทอง จากฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษโดยดิฉันอุมาพร มโรณีค่ะ คุณผู้ชมคะปี 2554 นี้นับเป็นปีที่มีความสำคัญกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมากค่ะ เพราะเป็นปีที่มหาวิทยาลัยจะก้าวเข้าสู่1ทศวรรษแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย หรือมีอายุครบ 10 ปีนั่นเองค่ะ และในปีนี้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกโตสุรัตน์จึงได้มีนโยบายให้มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมขึ้นในทุกๆเดือนตลอดทั้งปี รวมแล้วถึง 14 กิจกรรมทีเดียวค่ะ และกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ คือกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ สายใยแห่งความรัก 1 ทศวรรษขาวทองมินิมาราธอน 2554 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในเช้าตรู่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2554 นี้ค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือกิจกรรมรับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการ 1 ทศวรรษ 1 ล้านหยด ราชภัฏศรีสะเกษรวมใจ บริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักค่ะ รอบรั้วขาวทองในวันนี้เราได้เก็บภาพที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประกาศิต อนุภาพแสนยากร รองอธิการบดี และคุณฉัตรชัยชัยโยธา คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ได้ให้สัมภาษณ์สดเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ผ่านรายการเวทีท้องถิ่น ทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
หนึ่งทศวรรษนี่เป็นไปยังไงมายังไงคะท่านคะ
โครงการหนึ่งทศวรรษ ที่เราดำเนินการนั้นสืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยของเรานะครับได้จัดตั้งขึ้น
ค่ะ
นับจนถึงปัจจุบันก็ครบ10 ปี
อ๋อ
หรือหนึ่งทศวรรษพอดีครับท่านครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นเด็กก็เข้าสู่กำลังจะย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ
ครับผม
10 ปีที่เข้มแข็งอยู่
ครับผมครับ
ค่ะแล้วก็มีโครงการนี้ก็ เราเป็นโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและทำไมมีคำว่าสายใยแห่งความรักเข้ามาล่ะคะท่าน
สายใยแห่งความรักนั้นเราก็ได้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่
อ๋อ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแล้วก็พระองค์พระราช
ค่ะ
พระราชวงศ์เธอองค์เจ้าศรีรัตน์
ค่ะ
พระวรชายานะครับในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่มีแต่ต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะความรัก ในครอบครัวครับท่านครับ
อ๋อความรักของแม่ที่มีต่อลูกแล้วก็ความรักระหว่างครอบครัวถึงครอบครัว
ครับผม
เราก็เลยได้นำเรื่องนี้เข้ามาร้อยรัดกัน
ร้อยรัฐเนี่ยยังไปผูกพันกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ด้วย
อ๋อมาเกี่ยวเนื่อง
ซึ่งเป็นวันแห่งความรักครับท่านครับ
เป็นเดือนแห่งความรักแล้วเป็นวันแห่งความรัก
ครับผม โดยวันแห่งความรักดังกล่าวนั้นเราก็ไม่อยากให้มุ่งเน้นเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวเท่านั้น
อืม ค่ะ
เราก็อยากจะสร้างสรรค์ความรักแห่งครอบครัว
อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นฐานรากแห่งความรักความสามัคคีของคนทั้งชาติครับท่านครับ
ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ร้อยรัดเข้ามาเกี่ยวกับรักสุขภาพด้วยอย่างที่หนูแหม่มได้กราบเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบในตอนต้นของรายการแล้ว
ครับผม ครับ
นั่นก็คือที่ไปที่มาของหนึ่งทศวรรษสายใยแห่งความรักขาวทองเดินวิ่งมินิมาราธอนในครั้งนี้
ครับผมครับ
ค่ะกิจกรรมนี้เราจัดขึ้นมาในช่วง เดือนแห่งความรัก รู้สึกว่าท่านอธิการจะเปิดแล้วนะคะท่านอาจารย์ชัดชัยคะ
ครับ ครับผม
ค่ะเป็นยังไงคะในฐานะที่ท่านเป็นบอร์ดโครงการนี้ทางบอร์ดนี่มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ครับโดยเฉพาะคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับไปร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับรวมทั้งบุคลากรคณาจารย์หน่วยงานต่างๆเนี่ยเราได้เห็นความสำคัญว่า
ค่ะ ค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทุกคนก็จะเล็งเรื่องของความรักของหนุ่มสาว
วัยรุ่น
วัยรุ่นแต่เรามองว่า รากฐานของสังคมจริงๆก็คือครอบครัว
อืม
นะครับก็คือเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
แต่ที่กลุ่มวัยรุ่นจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องของวัยหนุ่มสาวอย่างเดียวเราก็เลยจัดกิจกรรมว่าถ้างั้นในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับก็คือการเดินการวิ่งนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้
ค่ะ
รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบรมสมเด็จพระบรมสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับที่ได้พระราชทานถ้วยรางวัลมาให้
ค่ะ อ๋อ
นอกจากนั้นก็ยังมีถ้วยรางวัลจากพระองค์เจ้าศรีรัตน์นะครับพระวรราชาในสมเด็จพระบรมสาธิราชด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ทุกท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัว แล้วก็ในส่วนกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏและก็คณะกรรมการส่งเสริมได้จัดขึ้นมาเนี่ยก็เลยเห็นความสำคัญว่าสังคมทุกวันนี้น่าจะอยู่ที่ความเข้มแข็งคือครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเรื่องของสุขภาพ กิจกรรมที่เราทำก็จะมีเรื่องของการเดินการวิ่งนะครับ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติแล้วก็มินิมาราธอนนะครับ 10.5 กิโลเมตร ซึ่งกิจกรรม
อืม
จะมี2อย่างแต่ว่า
สองอย่าง
เป็นที่น่ารักนะครับเนื่องจากว่าเราปีที่แล้วเราก็จัด นะครับวันที่ 14 กุมภา
ค่ะ อ๋อแปลว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะท่าน
ครั้งที่สองครับ
ครับครั้งนี้ครั้งที่2แล้วฮะ
อืมค่ะ
ปีนี้ตรงกับวันที่13วันอาทิตย์ที่ 13ครับ
13 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ครับนะครับ
ค่ะก็ถือว่าใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่านะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นก็เริ่มตั้งแต่เวลา ตี 5 นะครับตีห้า
ตีห้านี่ปล่อยทั้งเดินทั้งวิ่ง
ครับตีห้าคือมาพร้อมกันจะปล่อยประมาณตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่งเริ่มปล่อยโดยเฉพาะวิ่ง
ได้ ค่ะ อืม
mini half เนี่ยวิ่งมินิมาราธอนเนี่ยจะปล่อยก่อนนะครับคือ
อืม ค่ะ
10.5 กิโลเมตรเราใช้เส้นทางในการวิ่งก็คือจากจุดสตาร์ทก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
ค่ะ
นะครับวิ่งไปตรงถนนเทพาไปถึงศาลากลางจังหวัดนะครับแล้วก็วกกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดสตาร์ทที่เดิม
อ๋อหมายความว่าย้อนกลับมาในเส้นทางที่สตาร์ท
ครับ ครับ
ค่ะจะเป็นเส้นทางเดิมเลย
เส้นทางเดิมเลยครับนะครับอันนี้คือ
อ๋อ
10.5 กิโลเมตรนอกจากนั้นในส่วนของ เดินนะครับเพื่อสุขภาพวิ่งเพื่อสุขภาพเนี่ยเราก็จะปล่อยหลังจากที่ปล่อยมิ
ค่ะ ปล่อยหลังจากมินิไปก่อน
นิไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ครอบครัวเป็นพี่น้องนะครับผู้ที่รัก
ตั้งแต่ตัวกระเปียกก็สามารถที่จะ
ครับ มาร่วมกิจกรรมได้
ออกมาร่วมกิจกรรมได้
ครับผมฉะนั้นก็ปีที่แล้วเห็นพี่น้องมาร่วมกันหลาย
แปลว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะท่าน
จังหวัด ครับครับฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับว่า วันอาทิตย์ที่ 13นะครับอยากจะให้มาร่วมกิจกรรมที่
ค่ะ ค่ะ
มีความสำคัญ
ค่ะรักครอบครัวรักสุขภาพว่างั้นเถอะนะคะ
นะครับ ครับผม
ก็กิจกรรมที่2คือหลังจากที่ปล่อยมินิมาราธอนแล้วก็จะเป็น
ครับ
เดินมาราธอนแล้วฮาฟมาราธอนนี่ต่อจากเดินใช่ไหมคะ
ปีนี้เราไม่ได้จัด half ครับเป็น 10.5 เลยเป็นมินิมาราธอน
อ๋อไม่ได้จัด แปลว่ามี2กิจกรรมในการแข่งขัน
ครับ
ทั้ง2อย่าง
ครับก็คือมินิ
อ๋อ
10.5 กิโลเมตรนะครับซึ่งชิงถ้วย
ค่ะ
สมเด็จพระบรมแล้วก็ถ้วยประธานของหม่อมศรีรัตน์นะครับ
อ๋อ ค่ะมีตัวอย่างถ้วยให้กับท่านผู้มีเกียรติเราได้ชมกันไหมคะ
ครับ ครับผม
ค่ะถ้วยนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะค่ะก็เป็นถ้วยที่ถ้าไม่แข็งแรงนี่ยกไม่ขึ้นนะคะ
ครับผมตัวใหญ่ฮะตัวสวย
<laughs> โอ้สองคนหามแน่ๆเลยนะคะ
ครับครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับเราก็จะมีเสื้อตัวนี้มอบให้นะครับ
ค่ะ อืม
เป็นบัตร VIP 500 บาทจะมีมอบเสื้อให้ส่วนที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเป็นมินิ
ค่ะ
มาราธอนเนี่ยเราก็จะมีเหรียญรางวัลเนี่ยนะครับ
มีเหรียญรางวัลอันนี้
1,000 ท่านแรก
1,000ท่านแรกจะได้รับเหรียญใช่ไหมครับ
หมายความว่า เข้าไปเส้นชัย
เส้นชัย
ครับ
จะคล้องให้เลยครับ
1ใน 1,000 คน
หนึ่งคนจะได้รับ
จะได้รับการคล้องเหรียญ
ของเหรียญครับ
ครับ
แล้วเหรียญสวยมาก
สวยมาก
ครับผม
แบบสามารถหมุนภายในได้ด้วย
ครับ ครับครับ
ครับผมครับ
อ๋อค่ะไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะค่ะเสื้อก็สวยนะคะเสื้อท่านผู้ชมคงอาจจะเห็นนะคะจากตู้โชว์นะคะก็มีทั้งผู้หญิงและทรงผู้ชาย
หมุนได้ด้วยครับภายใน ครับ ครับมีสองแบบครับ
มีทุกไซส์
มีทุกไซส์ครับ
นะคะแปลว่าเวลาเข้ามาสมัครเนี่ยสามารถระบุได้นะคะว่าเราจะสวมเสื้อขนาดไหนเบอร์อะไร
ครับ
แต่ราคาเดียว
ราคาเดียวฮะ
เด็ก
เด็ก 20 บาทครับบาท20
ส่วน
บาท
บัตร20 บาทนะคือ
บัตร20 บาท
จะแบ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาในบัตร20 บาทอันนี้จะไม่ได้เสื้อนะครับ
อ๋อ อ๋อจะไม่ได้เสื้อ
ครับที่เป็นเสื้อก็คือบัตร200 บาท
200 บาทขึ้นไป
200 บาทถึงจะได้เสื้อ
ครับ ถึงจะได้เสื้อนะครับ
ค่ะ แต่ 1,000 ท่านแรกที่เข้าเส้นชัยไม่ว่าจะเป็นเดินหรือวิ่ง
ครับ
รวมกันใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
จะได้เหรียญคล้องคอ
จะได้เหรียญแน่นอนครับ 1,000 ท่านแรกครับท่าน
ค่ะแต่คนที่หนึ่งเท่านั้นถึงจะได้ถ้วยไปครอบครอง
ใช่ครับ
จะได้ถ้วยโออคือคนที่หนึ่ง
<laughs> ถ้วยก็แบ่งเป็น
ชายคนแรกจะได้ถ้วยโออ
ครับ
โอ
ที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระบรม
้ ค่ะ
แล้วก็สำหรับ หญิงที่เป็นประเภททั่วไปก็จะได้รับถ้วยประทานจาก หม่อมศรีรัตน์ครับ
สมเด็จพระ
แปลว่า ถ้วยมีแค่2ใบ
ครับ
ครับผม
และก็ประเภทละ1ใบ
แล้วก็จะมีประเภทแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอีกครับเป็นถ้วย
มีทั้งหมด
ที่มอบให้เป็นถ้วย
อ๋อเป็นถ้วย
11
ประเภทอีก
รางวัล
ครับแต่
แต่เรา
ค่ะ
โอเวอร์ออมี2ถ้วย
อ๋อ overall นี่มี2 ถ้วยรางวัลเท่านั้น
ครับผม ครับผม
นอกจากนั้น
ทำไมต้องเป็นชายด้วยล่ะคะท่าน
ก็
<laughs> กำลังสงสัยเนี่ยค่ะ
สำหรับชายนั้นก็คือปีที่ผ่านมานะครับประสบการณ์จากปีที่ผ่านมาเนี่ย ชายหญิงแข่งขันกัน ผู้ชายได้รับโอกาสมากกว่าผู้หญิงครับ
อืม
ฉะนั้นก็อยากให้สุภาพสตรีนี่ได้รับโอกาสที่จะรับครองถ้วยตรงนี้บ้างนะครับเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับวงตระกูลและกับตนเองนะครับท่าน
อืม ค่ะค่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของงวดที่แล้วครั้งที่1นะคะที่การมีการแข่งขัน
ครับ ครับ
ทราบว่าเป็นต่างจังหวัดมาคว้าถ้วยของเราไป
ที่โคราชครับ
ที่โคราช
มา
มาคว้าถ้วยของจังหวัดศรีสะเกษไป
คว้าถ้วยศรีสะเกษไป
ค่ะ
เราก็ที่อุบลเนี่ยปีที่แล้วก็ขึ้นที่หนึ่งนะครับของผู้หญิงแต่ว่าปีที่แล้วไม่มีถ้วยให้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับปีนี้เราก็เลยคิดว่าเพื่อไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรเหลื่อมล้ำทางสังคมก็เลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวหนูเป็น Women Lift นะคะนี่
เป็นลักษณะถ้างั้น
<laughs> เดี๋ยวหนูจะต้องประท้วงแล้วค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองประเภทแล้วกันนะครับเพราะว่าโดยสรีระเนี่ยผู้หญิงผู้ชายถ้าวิ่งแข่งกันจะสู้กันไม่ได้ก็เลยแบ่งเป็นสองประเภท
อืม ไม่แน่นะคะท่านปีนี้เพราะว่าเขาทราบแล้วนะคะว่าเมื่อการจัดงานครั้งที่1ผ่านไปแล้วเนี่ยเราทราบแล้วว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรเพราะว่าอาจจะมีการซ้อมไม่เพียงพอแต่ครั้งนี้ปีนี้หนูเชื่อว่าผู้หญิงนะคะ
ครับ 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 อือฮึ
จะต้องมีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่แข็งแกร่งกว่าผู้ชายแน่นอน
ครับผม
<laughs> ในฐานะ Women Lift นะคะนี่
ก็อยากจะเชิญชวนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับไปร่วมกิจกรรมแต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าไปเห็นภาพปีที่แล้วจะเกิดความน่ารักมากนะครับโดยเฉพาะมีครอบครัว
อืม
มีพ่อแม่ลูกไปร่วมกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเหมือนกับสร้างสายใยสร้างความรักของครอบครัว
ทราบว่ามีหมาน้อยด้วยนี่
มีครับ
<laughs> เห็นหมาน้อยเข้าไปวิ่งด้วย
มีทั้ง
ค่ะ
คนอายุมากๆฮะอายุ70 ปีก็ไปร่วมวิ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มีรุ่นหนุ่มสาวมีรุ่นเด็กๆตัวกระเปียกจูงลูกจูงหลานไปนี่ถือว่าเป็นวันที่ให้เกิดความรักเกิดนึกภาพว่าโอ้ในสังคมเราเนี่ยถ้าเรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมบางที่ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่กรุงเทพบางคนก็ลูกหลานก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับมีโอกาสได้มาร่วมกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็กลางคืนเนี่ยช่วงก่อนงานกลางคืนคือวันที่12เนี่ย
อ๋อ 12
เรา ก็เตรียมที่พักไว้ให้ด้วยนะครับ
อืม
เตรียมที่พักนะครับทั้งถ้าเกิดท่านไม่สะดวกจะพักที่โรงแรมเนี่ยซึ่งโรงแรมในศรีสะเกษก็มีหลายแห่ง
มีหลายแห่งค่ะ
แล้วก็จัดเตรียมที่สำหรับกางเต็นท์เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง
อากาศเย็นกำลังเหมาะนะคะอืม
อากาศเย็นๆนะฮะ ท่านไม่มีสถานที่กางเต็นท์ก็เราก็เตรียมสถานที่กางเต็นท์ไว้ในมหาวิทยาลัย
เรามีสนามกีฬาฟุตบอลซึ่งเขียวขจี
งั้น ค่ะ
ถ้าไม่อยากกางเต็นท์ก็เรามีบริเวณใต้ตึกอาคารของเรามีรองรับอยู่ท่านจะได้ไม่ต้องลำบาก
ค่ะไม่ต้อง
ห้องน้ำห้องท่าเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับท่านครับ
แปลว่าความพร้อมในด้านที่พัก
ครับ
ของเราพร้อมเลย
พร้อมครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นโครงการที่ดีมาก และโครงการต่อไปมีไหมคะท่าน
ก็มีหลายโครงการครับที่มหาลัยของเราจะจัดในโอกาสที่มหาลัยครบ
อ๋อ
10 ปีหรือ1 ทศวรรษ
หนึ่งทศวรรษ ค่ะ
ตั้งแต่เดือน มกราคมซึ่งเราได้จัดโครงการ สัปดาห์วิชาการเทิดไทยองค์ราชัน
อืม
84 พรรษา
ค่ะ
นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์นักศึกษาครูอาจารย์แนะแนวและผู้ปกครองเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่ท่านสนใจที่จะ ให้บุตรหลานของท่านเนี่ยมาศึกษาแล้วก็เตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นะครับ
อืม
และในโอกาสต่อไปก็จะเตรียมการจัดการ เรียกว่า วันครบรอบ 10 ปีโดยตรงก็คือวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยของเราก็คือ 12 กรกฎาคมนะครับ 2554 ซึ่งในวันดังกล่าวก็จะมีการจัดกิจกรรม คืนสู่เหย้า ชาวขาวทอง คือเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันร่วมกิจกรรม
อืม
ในงานดังกล่าวนะเราก็จะได้มีการ มอบถ้วยเกียรติยศให้กับผู้มีอุปการะคุณ
อืม
ที่ตั้งแต่ผลักดันให้เกิดการสร้างมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจนถึงปัจจุบันครับ
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุดเราจะมีการมอบ โล่ให้กับศิษย์เก่าของเรา10 คนปีละคนนะครับ
ศิษย์เก่าดีเด่น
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 อ๋อเอามารวมกัน
เฉลี่ยแล้ว ครับปีละคนละคนละคน
ครับ มีแล้ว
ปีละคนละคนแล้วก็มาโชว์เป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์เพื่อว่าจะได้เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลในสังคมและก็รุ่นน้องๆต่อไปครับท่าน
โอ้สงสัยต้องไปเรียนราชภัฏศรีสะเกษแล้ว <laughs> จะได้เป็นศิษย์เก่ากับเขาบ้าง
รู้สึก ครับรู้สึกปลายเดือนธันวาก็เป็นเจ้าภาพ
ครับผม เจ้าภาพการแข่งขันกีฬานักศึกษากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12 แห่ง
อ๋อของมหาวิทยาลัย
แล้วก็ ครับแล้วก็กีฬาทางอาจารย์แล้วก็บุคลากรในมหาลัยด้วย
อืมแต่ว่าเราเปิดตัวหนึ่งทศวรรษนี่รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่มากนะคะ
ครับ
ครับผม
หลายๆถนนหลายสายจะวิ่งเข้ามาที่ราชภัฏศรีสะเกษเลย
ครับผม
ความพร้อมไม่ว่าจะเป็นที่พักไม่ว่าจะเป็นอาคารอะไรต่างๆ และตอนนี้ค่ะขออนุญาตเรียนถามนะคะว่าเมื่อมีเส้นทางวิ่งนะย้อนกลับไปเรื่องการเดินวิ่งมินิมาราธอนของเรานะคะว่าลืมเรียนถามว่าความปลอดภัย
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่เบื้องต้นที่เข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษท่านมีการเตรียมความพร้อมได้มีการประสานกับท่านทางตำรวจไหมทางเทศบาลไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ในการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวนั้นเราได้ประสานงาน และก็ได้รับความร่วมมือจากทาง โรงพยาบาลศรีสะเกษสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ
สถานีตำรวจภูธรศรีสะเกษแล้วก็สถาบันการพละศึกษาโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนให้การสนับสนุนทั้งงบประมาณแล้วก็กิจกรรมต่างๆครับ
อืม อืม โหมีงบประมาณมาลงช่วยด้วยนี่ก็
อย่างดีมากเลย
มีเป็นการ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะท่าน
ช่วยเลยครับ
ครับผม
เป็นความร่วมมือ
คือ ครับเรียกว่ามาถึงในงานเนี่ยเรื่องความปลอดภัยตั้งแต่วันก่อนงานแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องถนนหนทางเราก็เช็คตั้งแต่ก่อนที่จะถึงงานแล้ว
ค่ะมีการปิดถนนด้วยไหมคะ
ปีที่แล้ว ขับมีการปิดถนนแล้วปิดถนนเราขอความร่วมมือจากพี่น้อง
อ๋อ ค่ะ
ที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับว่าวันที่13เนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา ตี 5นะครับถึงเวลา 7 โมงเช้าเนี่ยนะครับเราขอความร่วมมือไปว่าขอไม่ให้มีการจอดรถในบริเวณสองข้างทาง
ค่ะ อ๋อระหว่างสองข้างทาง
ครับรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ดังนั้นนักวิ่งที่จะมา ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเข้ามาวิ่งก่อนนะครับคือทดสอบเนี่ยนักวิ่งมืออาชีพก็จะมาทดสอบก่อนเพื่อจะให้รู้ว่าสภาพพื้นถนนการวิ่งใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยนะครับฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
เข้าใจว่านักวิ่งมืออาชีพหลายท่านเนี่ยก็จะน่าจะใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกัน
เออ
ฉะนั้นส่วนหนึ่งเราก็จะดูแลให้นะครับท่านแจ้งมาก่อนนะครับว่าท่านจะมาทดสอบถนนช่วงไหนช่วงไหนเราจะอำนวยความสะดวกให้
อืม ก็เพิ่งเข้าใจนะคะว่ามีการวิ่งทดสอบถนนด้วย
นะครับ ครับเพราะว่า
<laughs> นึกว่ารถรู้จักแต่ว่ารถเนี่ยจะต้องรันอินอย่างนี้ค่ะอ๋อ
ครับครับเพราะว่าเขาจะได้เช็คเวลาเช็คเวลาว่ากี่นาทีจะได้เข้า
อ๋อ
เพื่อจะทำเวลา
เส้น
โอ้เขามืออาชีพจริงๆนะคะ
ได้ครับ มืออาชีพจริงๆครับ
ใช่ครับ
ไม่ในความรู้สึกของแบบนะคะท่านแบบนึกว่าจะเป็นการแข่งขันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือถ้วยพระราชทานเนี่ยหลายท่านก็อยากได้ครอบครองฮะ
อ๋อ
ฉะนั้นทั่วประเทศปีที่แล้วทั่วประเทศมากันเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นปีนี้ทราบว่าหลายๆแห่งเนี่ยเขาจะเริ่มติดชื่อแล้วว่าศรีสะเกษมินิมาราธอนเนี่ยราชภัฏศรีสะเกษจัดขาวทองเนี่ย
อ่า ค่ะ
นี่ปีที่2ปีแรกเราก็ประชาสัมพันธ์แต่ว่าอาจจะไม่ทั่วถึงแต่ปีนี้คนพูดต่อคนบอกต่อกันไป
อืม ค่ะ ก็บอกต่อบอกต่อกันไปเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการเดินวิ่งแล้ว
ใช่ครับคือกลุ่มนักวิ่งเขาจะสื่อสารเขาจะมีกลุ่มมีสมาคมมีสมาพันธ์เขาอยู่เนี่ยเขาจะสื่อสาร
ค่ะ ของปีที่แล้วก็เป็นถ้วยพระราชทานกับถ้วยประธานเช่นเดียวกัน
ให้มาช่วย ปีที่แล้วได้ถ้วยเดียว
ปีที่แล้วมีถ้วยเดียวครับ
อ๋อมีถ้วยเดียวปีนี้เพิ่มสองถ้วย
ครับ เพิ่ม2 ถ้วยครับ
เพื่อเราต้องการที่จะสร้างโอกาสให้กับสุภาพสตรีครับผม
อ๋ออย่างที่ท่าน รองได้แจ้งให้กับ
เบื้องต้นไปแล้วครับ
ครับ
ไม่งั้นทางสุภาพบุรุษจะเอาเปรียบสุภาพสตรีเกินไป
เป็นการให้โอกาส <laughs> งั้นอภัย
ครับผม
<laughs> ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหญิง
ครับ ครับ
ขอให้รักสุขภาพได้มาวิ่งกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์
ครับผมครับ ครับ
นะคะสุดยอดมากเลยทำยังไงจะมีโอกาสได้แบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่จะได้แบบ
ซึ่ง
รับถ้วยที่ทรงคุณค่าขนาดนี้เพียงสมัครเข้ามา
ครับ
ในราคา
ครับ คือจะมีประเภทนะครับแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ4กิโลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นประเภทชายหญิงบุคคลทั่วไปค่าสมัคร500 บาทจะได้รับเสื้อ
500บาทนี่คือVIP ว่างั้นเถอะจะได้รับเสื้อ
ครับจะได้รับเสื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เข้า1,000แรกก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ
ค่ะ ได้รับเหรียญ
ส่วนบุคคลทั่วไปนะครับชายหญิงเนี่ยก็จะมี200 บาทก็จะมีเสื้อให้นะครับมีเสื้อให้
ค่ะก็เป็นเสื้อที่เราได้โชว์ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นในตอนต้นรายการนะคะ
ครับ ครับผมส่วนมินิมาราธอนเนี่ย 10.5 กิโลเมตรถ้า VIP ก็บัตรละ500
ค่ะ
บาท
500 บาท
จะมีเสื้อ
ค่ะมีเสื้อให้
มอบให้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเภท บุคคลทั่วไป200 บาทมีเสื้อ
มีเสื้อหนึ่งตัวให้
หนึ่งตัวให้นะครับ
ค่ะ แล้วก็บัตรเด็กๆ20 บาทนักเรียนนักศึกษา
บัตรเด็กๆ20 บาทครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาครับ
ครับผม
ค่ะ
20 บาท
ค่ะแต่ทั้งสองประเภทหรือรวมกันแล้วนี่คือ
นะครับ
1,000 นี่ได้รับเหรียญค่ะท่านมันยังสับสนอยู่ในช่วงแรก
หมายถึงว่า 1,000 ท่านแรกครับ
1,000 ท่านแรกนี่ไม่ว่าจะเป็นมินิหรือเป็นเดินวิ่งเนี่ยทั้งสองอันเนี่ย
ที่เข้า ครับ
คือรวมแล้ว 1,000
ครับ
อืม
1,000 นะครับก็จะได้รับเหรียญรางวัล นะครับ
ไปนั่งรอนี่จะได้ไหมคะเนี่ย
นอกจากนั้นก็จะมีรางวัลแบ่งเป็นรุ่นอีก
มี11รุ่นด้วยกัน
11 รุ่นด้วยกัน
11 รุ่นถ้า
ครับผม
ช่วงอายุไหมคะ
แบ่งเป็นช่วงอายุครับช่วงอายุ
เป็นช่วงอายุครับ
แบ่งเป็นเพศ
แล้วก็ชายหญิง
อ๋อเป็นเพศแล้วก็เป็นชายหญิงด้วย
ครับผม ครับรางวัลที่หนึ่งก็จะมีถ้วยให้แล้วก็มีเงินรางวัลให้1 2 3จะมีรางวัลให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม คือถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจถ้าไม่ได้ถ้วยประธานหรือถ้วยพระราชทานครั้งนี้
ครับ ก็จะมี
ครับผม
คุณก็จะมีรางวัล
รางวัลอีก ที่แบ่งเป็นอายุช่วงอายุแบ่งเป็นประเภทให้
ค่ะ ค่ะเป็นช่วงอายุอะไรบ้างคะท่าน
อายุนี่ตั้งแต่ คือแบ่งเป็นรุ่นอายุนะครับแต่ละเอียดจำได้ไม่หมดแต่ว่า
ค่ะ
รายละเอียดก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของเราครับผม
ดูในเว็บไซต์นะคะคือ skk
อยู่ที่เว็บไซต์
ssKRU AC
sskru.ac.th นะคะ
ruac.th ครับผมนะครับ
เริ่มจำได้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องสมัครแล้วค่ะเป็นนิสิตแล้ว
หรือไม่ก็โทรศัพท์ไปสอบถามน้องๆนะครับเจ้าที่ที่มหาลัยก็ได้นะครับ045
ค่ะ
643 600ถึง
643
643
5ครับ
600
600ถึง5 นะคะค่ะก็สอบถามเข้าไปได้นะคะสมัครได้2ทางก็คือ3ทางสิคะคือทางโทรศัพท์ก็ได้หรือทางเว็บไซต์แล้วก็สามารถซื้อบัตรหน้างานได้ด้วย
ถึง 5ครับ ครับ ครับ หน้างานก่อนเวลาตี 5
ก่อนเวลาตี 5นะคะซื้อช่วงเขาวิ่งไปแล้วนี่เราก็ให้นะ
ครับของวันที่ 13 ให้ครับยินดีให้ทั้งเหรียญให้ทั้งเสื้อ
ให้ทั้งเหรียญให้ทั้งเสื้อเลยนะ
ครับผม
โอ้ค่ะก็เป็นช่องทางที่สามารถจะสนับสนุนในโครงการที่รักสุขภาพสายใยแห่งครอบครัวนะคะในครั้งนี้
ครับ
13 กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ความปลอดภัยนี้ท่านชัวร์แน่นอนโครงการต่อเนื่องท่านก็ได้สามารถที่จะบอกไปแล้วนะคะค่ะแล้วก็
ชัวร์ครับ
ครั้งนี้คาดว่าจะมีผลการตอบรับมากน้อยกว่าครั้งที่แล้ว แค่ไหนคะท่าน
สำหรับครั้งนี้ผมก็มั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับจากพี่น้อง ในภาคอีสานหรือทั่วประเทศน่าจะมากกว่าเดิม
ค่ะ
เนื่องจากปีที่แล้วเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ประสบการณ์การ บริหารจัดการหรือประชาสัมพันธ์เราอาจจะน้อยไปนิดนึง
ถ้วยน้อย
ถ้วยน้อยไปด้วย ปีนี้เพิ่มทั้งถ้วยเพิ่มทั้ง
<laughs>
คุณภาพนะครับ
คุณภาพแล้วก็รางวัลเพิ่มมากขึ้น
ให้รางวัลเพิ่มมากขึ้นครับผมก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องคงจะให้ความสำคัญและก็ร่วมกิจกรรม ประกอบกับคราวนี้เป็นกิจกรรมที่พิเศษหน่อยก็คือหนึ่งทศวรรษด้วยและเป็นปีมหามงคลด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่า
ท่านมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้ท่านจะได้ทั้งพลังแห่งสุขภาพและได้พระราชกุศลที่ถวายแด่องค์พระเจ้าอยู่หัวของเราด้วย
ค่ะค่ะไม่ใช่ว่าได้เสื้อได้เหรียญกลับไป
ครับผม
คุณยังได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ได้พลังที่ยิ่งใหญ่กลับไปเป็นมิ่งมหามงคลของชีวิตและก็ครอบครัวของท่านด้วย
ครับผม ครับผมครับ
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าหนูว่าคนเราเนี่ยค่ะครั้งหนึ่งถ้าไม่ทำความดีให้กับตัวเองแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> ค่ะ
เราก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คาดหวังว่าพี่น้องเราที่มานานๆครั้งเนี่ยหลายครั้งหลายท่านไม่ค่อยมาที่ภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับจากนั้นก็ในบรรยากาศช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่นะครับท่านอาจจะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับมาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เราแนะนำไป แล้วก็มาร่วมกันทำดีๆทำความดีให้กับในหลวงนะครับร่วมงานหนึ่งทศวรรษของราชภัฏศรีสะเกษนะครับโครงการเดินวิ่งมินิมาราธอนเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเรามาร่วมเราก็จะเห็นภาพนะครับหลายคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยนึกภาพว่ามหาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นแบบไหน
เขาคิดว่าคำว่าภาคอีสาน
เราอยากจะให้ไปดู ครับ
เขาคงคิดแบบแล้งกันดารอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็อยากจะให้เขามาดูกัน
ครับ จะให้มาดูฮะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรื่องของ
อืม
การพัฒนาโดยเฉพาะในมหาลัยเองทั้งเรื่องอาคารเรื่องสถานที่ต่างๆบุคลากรจำนวนนักศึกษาเนี่ยตอนนี้มากนะครับฉะนั้นคิดว่ากิจกรรมนี้คงคาดหวังว่าในส่วนของนิสิตที่จบไปแล้วก็ดีนิสิตที่กำลังศึกษาอยู่ก็ดีเนี่ยได้มีโอกาสมาช่วยกันเพราะว่าส่วนหนึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไปมอบให้กับ
ค่ะ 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 อืม
ทุนการศึกษาด้วยเป็นทุนการ
นักศึกษา
อ๋อ
ศึกษา
ทุนการศึกษา
เป็นทุนการศึกษาด้วย
ครับผม
นะครับทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ เรียนดีไม่มีทุนการศึกษา
อาจจะ ด้อยโอกาสขาดแคลนอะไร
นะครับ ครับ
ครับผม
อย่างเงี้ย
ครับ
ขาดแคลนทุนทรัพย์
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็
เราก็จะจัดสรรทุนนี้ให้ครับทุกปีทุกปี
อ๋อ
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เรา เป็นเข้าเป็นกองทุนหมด
ครับ
เราเอาดอกผลเนี่ย
อืม เอามาบริหารจัดการในจุดนี้อืม
มาบริหารจัดการตรงนี้ครับผม
ครับถือว่าเป็นได้บุญสองต่อแล้วกันครับ
ค่ะ ได้บุญสองต่อเพราะฉะนั้นนะคะสมัครเข้ามา
ครับ
ถึงไม่มาวิ่งเราก็ไม่ว่า
ครับผม
ครับผม
<laughs> ขอให้มาแบบมีส่วนร่วมกับเรานะคะ
ครับ
อืมค่ะไม่วิ่งไม่ไหวมาบริจาคโลหิตก็ได้
ครับ
ครับผม
หรือบริจาคเป็นสตุ้งสตางค์ได้ไหมท่านคะ
ก็ยินดีทุกอย่างครับ
อ่า
เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่เป็นกุศล
อืม
เราสามารถเงินทุกบาททุกสตางค์เราก็มีกองทุนทางกองทุนบุญชงวีสมหมายซึ่งเป็นผู้ผลักดันให้มหาลัยของเราได้ถือกำเนิดขึ้น กองทุนกนกโตสุรัตน์นะครับแล้วก็เรากำลังเตรียมการที่จะจัดตั้งมูลนิธิหนึ่งทศวรรษของเราอยู่ราชภัฏศรีสะเกษในโอกาสที่มหาวิทยาลัยของเรา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ได้ถือกำเนิดมาครบ10 ปีเราก็จะจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นเพื่อเอาดอกผลไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็สร้างคุณูปการให้กับวงการการศึกษาของเราต่อไปครับ
อืม อืมในการให้ชีวิตคนในการให้โอกาสคนนะคะ
ครับครับ
เป็นสิ่งที่ทางราชภัฏศรีสะเกษของเราเนี่ยมองเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะท่าน
ครับผมครับ
อืม
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะเท่าที่ฟังดูโครงการต่อเนื่องแบบไม่หยุดนิ่งเลยเป็นโครงการที่กระฉูดกระฉูดมาเรื่อยๆแล้วก็ที่
ครับ
ครับผม
สำคัญมุ่งเน้นว่าจะพัฒนาคุณภาพของคนของบุคลากรเนี่ย
ครับ
ให้ดียิ่งขึ้นและตอนนี้นะคะ
อืม
ช่วงนี้ยังมีโอกาสนะคะท่าน ในการที่จะสมัครนักศึกษา
อืม
ก็เชิญท่านรองอธิการละค่ะได้เชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้าเรียน
สำหรับ พี่น้องหรือผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่สนใจจะเข้าเรียนศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษของเรา
ค่ะ
ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนิดนึง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยของเรานั้นได้ผ่านการประเมินของสมศและก็กพรนะครับการพัฒนาระบบราชการ
สมศ อืม ค่ะ
กพรของเรานั้นปีนี้เราได้อยู่ในลำดับที่5ของบรรดาราชภัฏ
โอ้
ของราชภัฏ
43แห่งทั่วประเทศ
40 แห่งด้วยกัน
40แห่งทั่วประเทศ
ครับแล้วก็เราเป็นที่ลำดับที่11ของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ
โอ้ ค่ะ
66 แห่ง
66 แห่งที่เป็นของรัฐนะคะที่ยังที่ในกำกับ
ครับ ที่เป็นของรัฐ ครับในกำกับซึ่งเราก็อยู่ที่ลำดับที่
ค่ะ
11 และเราอยู่ที่ลำดับที่
อืม
5 ปีที่แล้วเราอยู่ลำดับที่
ค่ะ
4 ของราชภัฏอยู่ที่ลำดับที่ 12 ของประเทศ
อืม
อ๋อแต่ว่าเราก็ขยับขึ้นมา
เรารักษามาตรฐาน ขยับขึ้นมาใน
ค่ะ
ระดับประเทศ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าของเรานั้นอยู่ในระดับมาตรฐานที่เชื่อมั่นได้ว่าศักยภาพหรือนักศึกษาที่ สำเร็จการศึกษาจากเราไปเนี่ย
อื
ก็จะเป็น
ม
คนดีมีคุณภาพต่อสังคมครับ
ผลผลิตของราชภัฏศรีสะเกษ
ครับผม
ทั้งคณาจารย์ก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นเรื่อย
สำหรับคณาจารย์นั้น มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีนโยบายที่จะให้โอกาส คณาจารย์ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง
ๆค่ะ
ลงทุนประมาณ 30 กว่าล้าน และผมเชื่อมั่นว่าในบรรดาอีก
อืม
2-3 ปีข้างหน้านี้มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจะต้องมีอาจารย์ที่จบ
ค่ะ จบระดับปริญญาเอก
ระดับปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์นี่
ค่ะ
มากที่สุดในภาคอีสานของเรา
โอ้ต้องเดินชนกันแน่เลยงานนี้
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งนโยบายดังกล่าวนั้นท่านอธิการบดีท่านก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลท่านก็ผลักดันตัวนี้ก็จนเป็นที่
ค่ะ
น้อยอกน้อยใจสำหรับอาจารย์บางมหาลัยที่ไม่ได้รับโอกาสเหมือนอาจารย์ที่อยู่ในภัฏศรีสะเกษครับ
อ่าเป็น ค่ะก็นี่แหละที่ว่าจะเรียนถามท่านนะคะว่าเป็นที่ฮือฮากันมากว่ามีการส่งอาจารย์ไปศึกษาต่อ
ครับ
ครับผม
มากที่สุด
ครับผม
ใช่ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะเพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่เล็กแต่เราก็ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนู
ครับผม
นะคะค่ะแล้วตอนนี้เราการมีการเปิดสอนกี่สาขาแล้วคะท่าน
ตอนนี้เราเปิดประมาณ 30 กว่าโปรแกรมครับ
อ๋อ
30 กว่าโปรแกรมก็ไปเป็นทั้งครุศาสตร์ทางบริหารธุรกิจ
ค่ะ โปรแกรมที่แบบพีคที่สุดเป็นโปรแกรมที่ฮิตที่สุดนิยมที่สุดเป็นโปรแกรมอะไรคะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องก็ทางครุศาสตร์แต่ทางครุศาสตร์ก็มีข้อจำกัดทางด้าน
อ๋อ ค่ะ
หลักเกณฑ์ทางครุสภา
อ๋อ
นะครับก็เราก็จะต้องมีการคัดสรรกันค่อนข้างจะละเอียดไปนิดนึง
ค่ะ
แต่เราจะมีโอกาสที่จะไปเรียนสาขาอื่นอีกมากมายเช่นการบัญชีนะครับ รัฐประศาสนศาสตร์หรือนิติศาสตร์ซึ่งสาขาดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นสาขาที่ฮอตฮิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าทุกสาขานะครับมีคุณค่าทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับเรานั้นจะตั้งใจหรือศึกษามากน้อยขนาดไหนเท่านั้นแหละเป็นสำคัญ
อืมอืม
นอกจากการให้สัมภาษณ์สดผ่านรายการเวทีท้องถิ่นแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษยังได้จัดงานแถลงข่าวกิจกรรมสายใยแห่งความรัก 1 ทศวรรษขาวทองมินิมาราธอน 2554 ณ ชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกโตสุรัตน์ อธิการบดี คุณสมบัติเกียรติสุรานนท์ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย และคุณฉัตรชัยชัยโยธากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้แถลงชี้แจงรายละเอียดต่างๆของกิจกรรม ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวหลายสำนักทีเดียวค่ะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นับเป็นหนึ่งใน 14 กิจกรรมหลักที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจะจัดขึ้นในปี 2554 นี้นะคะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเวลา 5 นาฬิกาค่ะ และขอเชิญร่วมบริจาคโลหิต เพื่อเป็นพระราชกุศลในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะสัปดาห์นี้รายการรอบรั้วขาวทองจากฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันอุมาพร มโรณีขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดินแดนเขตของเรานี้ยิ่งใหญ่ เด่นนามสถาบันอันเกริกไกร ศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้ในวิชา ดวงตราสัญลักษณ์งามอนันต์ พระราชลัญจากก่อนเด่นเป็นสง่า ต้นลำดวนประจำถิ่นที่ศึกษา สีขาวทองตรึงตราเราภูมิใจ